พี่น่าจะยังไม่รู้กันเลยนะคะ ว่าน้องมดนะคะ เคยมีอาชีพสานเข่งมาก่อนด้วยค่ะ จะบอกว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงน้องมดตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่จำความได้ก็คือคุณแม่นะคะสานเข่งมาโดยตลอดก่อนที่จะพาพี่ๆนะคะ
ก่อน
ไปดูวิธีการสานเข่งนะคะน้องมดก็จะมาเก็บลูกตะขบให้น้องไก่กินกันสักหน่อยตะขบนะคะ
แต่ต้นค่ะ
สูงมากๆเลยค่ะน้องมดเก็บไม่ถึงนะคะ จะให้คุณหลังอุ้มเก็บสักหน่อยคุณหลังบอกว่าใช้เก้าอี้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
คุณ
ช่วงนี้นะคะ ลูกตะขบก็คือสุกเยอะมากๆ และน้องๆไก่นะคะ ชอบกินกันสุดๆเลยค่ะพี่ๆพี่ๆท่านไหนเคยกินลูกตะขบกันบ้างคะลูกตะขบนะคะ
พี่
ก็จะมีเนื้อหวานๆสุกนะคะ
เวลา
ก็จะเป็นลูกสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่เป็นลูกตะขบที่น้องมดเก็บมาได้ค่ะโยนให้น้องไก่กินเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
น้องไก่แย่งกันกินหมดเลยค่ะ หมดภายในพริบตาเลยนะคะและน้องมดก็จะพามาดูรังไข่ในโรงเรือนน้องไก่กันหน่อยนะคะ
และ
อีกโรงเรือนหนึ่งยังไม่มีรังไข่เลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะต้องไปสั่งเพิ่มไข่ไก่ที่เก็บมาได้นะคะ
เอา
ยกขึ้นรถไปด้วยเลยตรงมาที่ร้านเลยนะคะ
แล้วก็
ที่นี่ก็จะอยู่ที่หมู่บ้านท่าเคยนะคะอำเภอสวนผึ้งค่ะเมื่อมาถึงนะคะน้องมดเจอตะกร้าจัดสรรนะคะสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะและน้องมดจะบอกว่าอาชีพเก่าของน้องมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือการสานเข่งขายค่ะตั้งแต่จำความได้นะคะ
ค่ะ
ที่บ้านน้องมดนะคะ ก็สานเข่งมาตลอดเพิ่งจะหยุดสานไปประมาณ
แต่
สิบ ปีที่แล้วค่ะ ตอนเด็กๆนะคะน้องมดก็จะไปตัดไม้ลวกไม้ไผ่นะคะ
ค่ะ
ในป่าแล้วก็มาจัดสานแบบนี้เลยค่ะไม่ได้สานมา
ไม่ค่ะ
สิบ ปีนะคะ พอมาลองสานนะคะ ก็คือสานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์มาก่อน แต่เมื่อก่อนเข่งที่น้องมดสานนะคะ ก็คือจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยค่ะ วันนี้น้องมดก็มาสั่งตะกร้ารังไข่เพิ่มนะคะ แล้วก็แวะมาดูคุณป้าสานกันด้วยพี่ๆน้องมดจะบอกว่าน้องมดเองนะคะทำเป็นทุกขั้นตอนเลยค่ะ
นี่
เป็นอาชีพที่ส่งน้องมดเรียนตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมปลายเลยถ้าวันไหนว่างๆนะคะน้องมดจะพาพี่ๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
มาทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนขายได้คุณป้างงเลยนะคะน้องมดมาถึงนะคะ
อันนี้ค่ะ
คุณป้าไม่ได้สอนเลยค่ะน้องมดจัดทำเองสามารถเรียกน้องมดได้นะคะน้องมดร้อยอาชีพค่ะทำมาหมดกว่าจะได้เข่งมาแต่ละใบนะคะ
เลย แล้ว
ไม่ได้ง่ายๆเลยมืดแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวแวะมาอีกค่ะ